ทุกคนสวัสดี วันนี้มาร์ตี้จะพาทุกคนมาดูห้องใหม่ของสมาร์ตี้กัน ทุกคนเห็นสโนว์ไหมคะ คุณพ่อกับคุณแม่จะยกที่ตรงสวนหน้าบ้านให้กับพวกเราทำเป็นกรงแมว เมื่อตอนเช้าฝนตกหนักมาก พวกเราเลยจะออกสำรวจบ้านไม่ได้ พอคุณช่างมาถึงก็เริ่มลงมือเลย คุณช่างเต็มที่มากๆ แล้วก็อุปกรณ์ก็เยอะมากด้วย ต้นไม้ที่บ้านของสโนว์เยอะมาก แล้วกิ่งก็เยอะมากเหมือนกัน ก็เลยต้องตัดออกเพราะไม่งั้นจะทำสูงเท่าที่ต้องการไม่ได้ ระหว่างที่คุณช่างทำงาน สมาร์ตี้กับคนอื่นๆก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าสมาร์ตี้กับคนอื่นอยากมีห้องแบบนี้มานานแล้ว สโนว์ก็ดีใจมากๆ เพราะว่าสโนว์ก็ชอบอยู่กับต้นไม้ที่สุดเลย ว้าว สโนว์ชอบห้องนี้มากที่สุดเลย สโนว์อยู่กับต้นไม้เท่าไหร่ก็ได้ นอกจากห้องนี้ทุกคนก็ยังเห็นสโนว์อยู่ใช่ไหมคะ เห็นไหมสโนว์ตื่นเต้นสุดๆเลย พอมองจากฝั่งนี้ก็คือห้องใหญ่มาก สมาร์ตี้ชอบเหมือนกัน ตอนนี้ห้องที่สโนว์ชอบที่สุดก็ไม่ใช่ห้องแอร์อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าตอนตรงนี้ก็คือลมเย็นมาก แล้วก็มีต้นไม้ให้สโนว์ปีนป่ายด้วยสโนว์ชอบชอบ คุณช่างทำตาม request ของสมาร์ตี้ทั้งหมดเลย เป็นมืออาชีพมากๆ แมวทุกตัวในบ้านก็ชอบห้องนี้ คุณแม่ก็ปลื้ม คุณพ่อก็สุดแสนจะภูมิใจ เอาล่ะนะทุกคน เดี๋ยวสโนว์ต้องไปรีบพักผ่อนแล้ว เดี๋ยวสมาร์ตี้ต้องไปจองที่บนต้นไม้โอโอโอ ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย